นะวันนี้วันเสาร์วันเสาร์มีสอบอารมณ์นะ รายกลุ่มทั้งสองวันเสาร์อาทิตย์นะ วันนี้ก็มีรายการ คิว แอนด์ เอ นะถามตอบปัญหาสุดสัปดาห์ โดยคุณฟ้านะเป็นพิธีกร นำคำถามมาถาม อ่ะเชิญพิธีกรเลย
ค่ะ คำถามแรกจากคุณโอ๊ต นพณัฐค่ะ ถามว่า เวลาโกรธผมเลือกที่จะเงียบ มาอยู่กับลมตัวเอง แบบนี้ดีไหมครับ
ต้องถามว่าอยู่แบบไหน อยู่แบบข่มอารมณ์มาไว้กดอารมณ์มาไว้อย่างนั้นหรือเปล่า นะ พอโกรธแล้วเงียบอันนี้เป็นเรื่องดีอย่างแรกนะแต่ว่าถ้าข่มอารมณ์ไว้อันนี้ไม่ดีนะ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอนานๆเข้ามันจะระเบิดไม่ใช่อะไร เก็บกด แต่ถ้าเกิดว่าโกรธแล้วรู้อาการของจิตที่กำลังโกรธอยู่อันนี้ดี นะรู้เท่าทันความโกรธนะจะไปนึกถึงหน้าคนที่ทำให้เราโกรธแค่นั้น โกรธก็รู้ว่าโกรธโกรธก็รู้ว่าโกรธรู้มันอยู่อย่างนั้นแหละนะโกรธอยู่ตรงไหนรู้อยู่ตรงนั้นนะ นะถ้าเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆนะมันจะเข้าไปรู้ตัว ของตัวสภาวะจริงๆนะไม่ใช่เรื่องราวที่ประกอบนะเพราะว่าเรื่องราวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสังเกตดูนะเวลาเราโกรธเดี๋ยวก็มีเรื่องนู้นให้โกรธเรื่องนี้ให้หงุดหงิดเรื่องนี้ให้รำคาญอะไรอย่างเงี้ยมันจะ มีทุกวันบางทีมีอยู่เนืองๆอยู่ตลอดทั้งวันแล้วแต่ วันนั้นอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยคุณภาพของจิตเราเป็นยังไงด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรเงี้ยนะ นะแต่ถ้าเรามารู้ทันความโกรธมันจะเห็นได้ว่าความโกรธหน้าตาอย่างเดียวกันเลย แต่ให้มีคนมาทำให้เราโกรธสักสิบคนอาการโกรธนี้เป็นอย่างเดียวกันคืออาการที่ จิตมันขุ่นมัว มันทำร้ายตัวเองนะ นะมันไม่ใช่ทำร้ายคนที่เราโกรธเขานะมันทำร้ายเราก่อน นะเพราะทุกครั้งที่โกรธแปลว่ามันทำลายสุขภาพจิตของเราแล้วก็ส่งผลไปถึงสุขภาพร่างกายด้วย อันนี้ต้องระวัง นะถ้าใครที่เป็นคนเจ้าโทสะนะบางทีไม่แสดงออก นะยิ่งไม่แสดงออกในบางที นะผู้ที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเราเขาไม่รู้ว่าเราโกรธ เขาก็ยังทำอยู่อย่างนั้นแหละเราก็หงุดหงิดรำคาญอยู่อย่างนั้นแหละแล้วเสียคุณสุขภาพจิตซะเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ก็บอกเขาด้วยเหตุด้วยผลนะ นะให้หายโกรธก่อนค่อยบอกนะเขาก็จะระมัดระวังตัวมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเพราะส, สภาพจิตของเราเองนะเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ยังเก็บมาโกรธอย่างเงี้ยนะ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องไปรู้ที่ความโกรธของตัวเอง อันนี้จะเป็นเรื่องที่จัดการได้ได้ดีกว่าเพราะต่อไปพอเรารู้ทันความโกรธบ่อยๆสติมีกำลังมากขึ้นความโกรธจะดับไปเร็ว นะ ทีนี้พอต่อไปพออะไรมากระทบอีกมันก็จะไม่สะเทือนละเพราะมันเข้าใจแล้วว่าก็แค่อารมณ์ที่ไม่น่าพอใจมากระทบแค่นั้นเอง ได้ก่อให้เกิดโทสะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะทีนี้อารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจไม่น่าพอใจนี่เราห้ามไม่ได้มันมันมาได้ทั้งวัน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าเราระวังใจตัวเองได้เนี่ยมันจะช่วยให้ ลดการกระทบเหล่านั้นได้แล้วก็ลดลดการทำร้ายใจตัวเองนะ อ่ะเชิญคำถามต่อไปเลย
สาธุค่ะ คำถามที่สองค่ะ ถามว่า ช่วยบอกวิธีทานอาหารสำหรับผู้ฝึกปฏิบัติใหม่หน่อยครับ
ก็มีสติรู้ทุกทุกการเคี้ยวการกลืนการตักอาหาร นะวิธีการนะมันจะช่วยลด การติดในรสอาหารได้ด้วย นะขณะที่ตักอาหารก็รู้สึกตัวอยู่รู้อาการของมือที่กำลังเคลื่อนไปอยู่เงี้ยนะยกขึ้นมาก็รู้อ้าปากก็รู้ใส่เข้าไปในปากก็รู้ลิ้นกระทบกับอาหารแล้ว เกิดมีรสชาติขึ้นมาก็รู้ทันอย่างเงี้ยขณะที่เคี้ยวก็รู้ขณะที่กลืนก็รู้นะ นะถ้าเรารู้อยู่เนืองๆในขณะที่ทานอาหารอย่างเงี้ยมันจะมันจะทานพอดี นะเพราะอิ่มมันจะเลิกเองแต่ถ้าเกิดว่าทานด้วยความอยาก ด้วยความไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินอย่างเงี้ยนะ นะกูจะรู้ตัวนี้บางทีจุกแล้วมันเป็นอย่างนั้น นะเพราะถ้าพอเราฝึกรู้ทันอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ทานได้พอดีกับความตั้งต้องการของร่างกายของเรา แล้วต่อไปมันจะค่อยเห็นเองว่าการทานอาหารนี่เป็นภาระของชีวิตอย่างหนึ่งนะ ต้องหาอะไรมาให้มันกินต้องกินแล้วก็ถ่ายออกมากินแล้วก็ต้องไปแปรงฟันอะไรให้วุ่นวายหลายเรื่องนะ นะมันจะเห็นว่าการทานอาหารเนี่ยเป็นการแก้ทุกข์ที่มันเป็นทุกข์ประจำสังขาร นะเป็นเป็นปัจจัยอย่างสี่หนึ่งในปัจจัยสี่ที่ ยังไงก็ต้องกินนะพูดง่ายๆ นะมันจะกินแค่พอ อย่างอัตภาพร่างกายถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือพอพอประทังชีวิตให้ดำรงอยู่ได้ นะ แต่กินอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาอย่างอื่นเพราะอะไรเพราะส่วนมากคนเราเนี่ยป่วยเพราะการกินนี่เยอะมากตอนนี้นะ นะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดจากการกินทั้งนั้นเลย ชอบของเปรี้ยวชอบของหวานของมันของเค็มของทอดอะไรพวกนี้นะ นะพอกินมากๆเข้าก็ก่อให้เกิดโรคร้ายตามมา นี่ถ้าเรามีสติรู้ทันเนี่ยมันจะกินแค่พอดี นะแค่พอดีกับร่างกายมันจะไม่กินด้วยความอร่อยอร่อยจนเกินเหตุนะ นะเคี้ยวก็รู้ว่าเคี้ยวกลืนก็รู้ว่ากลืน นะบางทีพอทำอย่างนี้บ่อยเข้าไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยเพราะรู้แค่ว่าเคี้ยวแล้วก็กลืนแค่นั้นเอง นะแต่ที่ถ้าอร่อยเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้อย่างนั้นแหละนะ นะก็ไปสังเกตดูตัวเองลองฝึกงี้ดูสักระยะหนึ่งแล้วมันจะค่อยคุ้นชินขึ้นมาเองนะ อ่ะเชิญ
สาธุค่ะ คำถามถัดไปค่ะ จากคุณดิวค่ะ ถามว่า นั่งสมาธิแล้วรู้สึกขยายออก ไม่มีตัวเองนั่งอยู่ เหมือนว่างๆ คืออะไรครับ
ก็เป็นกำลังของสมาธิอย่างหนึ่ง นะแปลว่าจิตมันเริ่มเป็นสมาธิแล้วจิตเริ่มตั้งมั่น นะก็จะมีสารพัดร้อยแปดอาการที่จะเกิดขึ้นนะ ตัวโยกตัวหมุนตัวโคลงตัวหายแขนหายขาหาย ลมหายใจหายอะไรเงี้ยนะ นะอันนี้เป็นอาการปกติเลยสำหรับคนที่จิตเริ่มเข้าเขาเรียกเข้าสู่ระดับอุปจารสมาธิ นะปกติแล้วถ้าเรา มีอะไรเกิดขึ้นแล้วรู้ทันอยู่รู้ทันอยู่เนี่ยเขาเรียกคณิกะสมาธิแต่พอมันสมาธิมีกำลังมากกว่านั้นนะเขาเรียกอุปจารสมาธิใกล้จะถึงฌานแล้ว ก็จะเริ่มมีอาการพวกนี้มามีขนลุก สู้ซ่าตามเนื้อตามตัวเป็นอาการของปีติอย่างเงี้ยนะ นะมีอาการ นะเหมือนมีแมลงมาไต่ตามหน้าตามตาอะไรเงี้ย สารพัดเยอะแยะไปหมดนะร้อยคนร้อยอย่างเอามาเป็นวานไม่ได้เพราะถ้ามีอาการอะไรแปลกๆเกิดขึ้นให้รู้ว่า นี่เป็นเรื่องของเป็นผลอันเกิดจากที่จิตเริ่มเป็นสมาธิ เริ่มมีอาการตั้งมั่นหรือบางคนที่มีนิมิตก็จะเริ่มมีนิมิตโผล่มาให้เห็นนะเห็นเป็นภาพโน้นภาพนี้ นะเป็นภาพขาวดำใหม่ๆนะหนักๆเข้ากับเป็นภาพสีใหม่ๆเข้าเป็นภาพเคลื่อนไหว ชัดเจนนะยิ่งสมาธิมีกำลังมากยิ่งชัดมากนะลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นนะ นะเวลาจิตเป็นสมาธินะ นะแต่อันนี้ยังไม่ได้ฌานนะเพราะฉะนั้นถ้าเจอสภาวะพวกนี้ อย่ามัวแต่ไปเล่นมันเสียเวลานะให้รู้ว่าอ๋ออาการอย่างนี้ก็มีอยู่แล้วก็วางลงไปแค่นั้นเอง นะอ่ะเชิญ
สาธุค่ะ คำถามจากคุณฟักทองค่ะ ถามว่า อะไรบ่งบอกว่าถ้าเรามีครูบาอาจารย์แล้วจะมาถูกทางคะ
เห็นทุกข์ชัดขึ้นเป็นทุกข์น้อยลง นะเวลาเราภาวนาไม่ใช่สงบมากขึ้นนะไม่เอาความสงบเป็นประมาณในเวลาเราเราปฏิบัติเนี่ยนะ นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์กายใจนี่เป็นทุกข์นะ นะเป็นทุกข์มันไม่ได้แปลว่าปวดหัวปวดท้องนะคือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันเปลี่ยนแปลง มันไปคาดหวังกะเกณฑ์อะไรกับมันไม่ได้สักอย่างเลยนะ นะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะเพราะฉะนั้นเวลา ที่บอกว่าเป็นทุกข์เห็นทุกข์อย่างเงี้ยนะก็แปลว่ามันเห็นความเป็นอนิจจังด้วยเห็นความเป็นทุกขังด้วยเป็นในตัว นะส่วนมากสองศัพท์นี้ในบางหลายพระสูตร นะพระเจ้าก็ใช้แทนกันนะบางพระสูตรตัดแค่เรื่องอนิจจังแต่ไม่ตัดเรื่องทุกขังไปอนัตตาเลย บางที่ก็ตัดเรื่องทุกขังแล้วก็ตัดเรื่องอนัตตาเลยอย่างนี้ก็มี นะเพราะฉะนั้นพอเห็นว่าสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่กายที่ใจ ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงเกิดดับ นะอยู่เนืองๆอย่างเงี้ยนะอันนี้แปลว่าการภาวนาของเรา เริ่มได้ผลดีแล้วแต่ว่าจิตจะเป็นทุกข์กับมันน้อยลงนะ นะใหม่ๆนี่ทุกข์กับมันไปหมด นะอะไรที่ไม่น่าพอใจไม่น่าชอบใจเป็นทุกข์กับมันไปหมดเลย นะไม่ค่อยจะเห็นทุกข์เท่าไหร่แล้วพอมีความทุกข์เกิดขึ้นก็ปรุงแต่งเป็นความคิดอะไรเยอะแยะไปหมดทีนี้ เอ๊ะมันเป็นเพราะอย่างโน้นมั้งเป็นเพราะอย่างนี้มั้งอะไรเงี้ยนะปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปแต่พอเราฝึกภาวนาไปได้ สักระยะหนึ่งแล้ว อาการที่จิตเข้าไปทุกข์กับทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นจะเบาลงเพราะอะไรเพราะเราฝึกจิตให้เป็นกลางต่ออารมณ์ มากขึ้น นะละความยินดีและความยินร้ายเนี่ยนะฮะมันจะละความชอบความชังเนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆจิตก็จะเริ่มเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นแล้วเริ่มเห็นทุกข์อย่างที่มันเป็นจริงๆ ตอนนี้พอเราเห็นเป็นเห็นทุกข์แล้ว นะเราไม่ได้เห็นตามที่มันเป็นจริงนะ เราเห็นนิดนิดหน่อยๆแต่ว่าจิตไปปรุงแต่งซะทุกก้อนมโหฬารพันลึกนะส่วนมากเป็นอย่างนั้นเวลาเราปฏิบัติใหม่ๆนะทั้งที่มันนิดเดียวแค่นั้นแหละ นะแต่ว่าไปปรุงแต่งไอ้ที่ปรุงแต่ง ใหญ่ขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความคิดเข้าไปแทรกอยู่ด้วย นะคิดว่าเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้สารพัดแต่พอเริ่มมีสติรู้ทันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น นะมันก็จะรู้อย่างที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นพอรู้อย่างนี้ได้เนี่ยใจก็จะไม่ค่อยจะไปทุกข์กับมันละนะมันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าใจไม่ไปยุ่งกับมัน นะปล่อยเขาทำงานไปไม่ไปตัดสินไม่ไปวุ่นวายไม่ไปกะเกณฑ์ไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น นะอันนี้ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะแปลว่าการภาวนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วขันธ์ห้าเป็นทุกข์อยู่โดยธรรมชาติและเป็นทุกข์อยู่ในเป็นทุกข์ในอริยสัจอยู่แล้ว นะเป็นทุกข์โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว นะเพราะเขาเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ทุกขณะนะ นะนี่พอเห็นตามความเป็นจริงนี้ยอมรับความเป็นจริงอย่างนี้ได้เนี่ยจิตก็จะพบกับความวิเวกความสงบเย็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ อ่ะมีถามเสริมไหม
ค่ะ มีถามค่ะ อย่างสมมุติว่าหนู หนูจะ ไปศึกษาภาวนากับครูบาอาจารย์สักรูปหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ นอกจากที่ เอ่อ เป็นที่พระอาจารย์บอกว่า จะต้องภาวนาไปแล้วต้องเห็นทุกข์ชัดขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วนอกจากนี้จะมีอะไรให้แบบบ่งบอกได้ไหมคะว่า ครูบาอาจารย์ท่านเนี้ยสอนถูก สอนให้เราแบบเห็นทุกข์ หรือว่าจะพ้นจากทุกข์แน่ ๆ แบบเนี้ยค่ะ
อย่างแรกเลยกล้าด่าเราอะนะ พอติดปุ๊บกล้าด่ากล้าดุอย่างเงี้ยพอดุด่าแล้วหลุดจากสภาวะทุกข์นั้นอย่างเงี้ยนะ นะไอ้ที่ไม่ใช่สภาวะทุกข์นั้นหลุดจากอาการที่จิตเข้าไปติดอยู่ในทุกข์นั้นต้องบอกงั้น นะรู้สึกว่ามันปล่อยได้มันวางได้ขึ้นมาทีเอ๊ะมันทำไมเราติดมาตั้งหลายวันพออาจารย์ดุเขาหน่อยหรืออาจารย์แนะนำเขาหน่อยเอ๊ะมันง่ายนิดเดียวเองมันพลิกนิดเดียวอย่างเงี้ยนะ นะนี่แปลว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ก็เป็นเรื่องยากนะเพราะว่าบางทีครูบาอาจารย์ก็แนะนำเราได้ไปถึงระดับหนึ่ง นะถ้าอย่างนี้ถ้ารู้สึกว่าไม่เดินหน้าก็ต้องเปลี่ยนอาจารย์อย่าจะมัวไปล่ำไร อาตมาพูดบ่อยว่าแม้กระทั่งอาตมาเองนะถ้าโยมปฏิบัติอาตมาแล้วไม่เจริญก้าวหน้าก็เลิก ไปหาอาจารย์ใหม่ นะเพราะว่า นะบางที ก็พาเราไปได้ถึงระดับหนึ่งอาตมาก็ทำอย่างนั้นนะเวลาปฏิบัติ นะพอพอไปถึงระดับหนึ่งเอ๊ะรู้สึกมันไปไม่ไปไม่เดินหน้าแล้วก็เปลี่ยน แสวงหาครูบาอาจารย์ใหม่แต่ก็ไม่ลืมคุณของครูบาอาจารย์เก่านะก็ยังให้ความเคารพนับถือสุดใจอยู่เหมือนเดิม นะเป็นอย่างนั้นถือว่าท่านพาเราเดินมาทางที่ถูกต้องแล้ว ในมาถึงระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าท่านแก้สภาวะเราได้นะก็แปลว่านั่นครูบาอาจารย์เราไม่ใช่ยิ่งปฏิบัติกับท่านก็ยิ่งงมงายพาไป นอกลู่นอกทางอะไรไปเรื่อยแต่ปัญหาคือเราปฏิบัติใหม่นี่ไม่รู้ว่าอะไรมันคือนอกลู่นอกทาง นะคนตาบอดจูงคนตาบอดมุดกันไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยนะเพราะอะไรที่ออกเป็นแนว แปลกๆแนวอิทธิปาฏิหาริย์ออกไปทางงมงายไร้สาระอะไรเงี้ยนะต้องพิจารณาด้วยปัญญาเอง นะรู้สึกมันยิ่งทำก็ยิ่งแผลงๆแปลกๆไปเรื่อยๆนะอย่าลืมว่าการภาวนาเนี่ยเราภาวนาเพื่อให้เข้าใจถึงธรรมชาติของชีวิตของกายของใจยิ่งภาวนายิ่งเห็นความเป็นธรรมดามากชัดขึ้นชัดขึ้น นะธรรมดาคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะมาเห็นความเป็นธรรมดาเงี้ยชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ยิ่งภาวนายิ่งผู้วิเศษมากขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้แปลว่าผิดทางละ นะ แค่นั้นเอง
สาธุค่ะ คำถามถัดไปค่ะ ถามว่า ฝึกม้างกายแล้วจะได้กระแสโสดาจริงไหมครับ
ฝึกม้างกาย นะ ภาษางงโยมงงไหมแต่เป็นคนภาคกลางก็จะงงอะไรว่าม้างกาย หรือก็จะมีกรรมฐานสายหนึ่งครูบาอาจารย์ในสายวัดป่าท่านชอบสอนกัน คือน้อมจิตไปดูที่กายแล้วก็ลื้อ ผิวหนังออกดึงตับไตไส้พุงมาคิดเอานะ นะถ้าถ้าจะพูดในแบบที่พระเจ้าตรัสก็คงจะเป็นเรื่องของเจริญอสุภกรรมฐาน นะหรือเจริญ กายคตาสตินะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกอะไรที่เราสวดๆกันอยู่นั่นแหละ นะเขาเรียกว่าฝึกม้างกายคือลื้อมันเอาทีละส่วนแยกออกมาทีละชิ้นเราจะเห็นว่าอ๋อมันไม่มีกายอยู่เลย นะคือแบบไหนก็ได้ที่พระเจ้าสอนไว้มันเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้อย่างนั้นอาจจะเจริญอานาปานสติจะเจริญ จะรู้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยจะเจริญกายคตาสติอะไรพวกนี้นะ นะหรือที่เรียกว่า อะไรอะอาการสามสิบสองเนี่ยหรือเจริญธาตุสี่นะพิจารณาร่างกายด้วยความเป็นธาตุทั้งสี่ ได้ทั้งนั้นเลย นะ ดูว่ามันเหมาะกับจริตนิสัยของเราไหมแค่นั้นเองถ้าเราทำพอฝึกแล้วรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับเราแฮะจิตสงบ กิเลสไม่ค่อยจะฟูไม่ค่อยจะรบกวนสักเท่าไหร่มีสติรู้ทันได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็อยู่ที่อุปนิสัยของแต่ละคนซึ่งเราบำเพ็ญมาไม่เหมือนกันนะบางคนรู้ลมหายใจรู้สึกโอ้ปลอดโปร่งโล่งเบาแต่บางคนดูลมหายใจแล้วหลับอย่างเดียวอันนี้จะแปลว่าลมหายใจไม่เหมาะกับเราละบางคนพอไปดู เจริญอสุภกรรมฐานพิจารณาถึงความไม่งามของร่างกายอย่างเงี้ยนะรู้สึกจิตมันตื่นมันไม่กลัวผีไม่กลัวตายอย่างเงี้ยนะแต่จิตมันตื่นดีมีสติรู้ทันตัวเองง่ายดีก็แปลว่าวิธีการนี้เหมาะกับเรา นะเหมาะกับเราเพราะฉะนั้นก็ไปเลือกเอาบางคนอาจดูกายแล้วก็ไม่ work ไปดูจิตดีกว่าดูอาการของจิตอย่างเงี้ยนะดูที่จิตมีโทสะจิตมีราคะพอสังเกตดูจิตตัวเองอยู่เนืองๆนะบางคนนะดูจิตก็ไม่ work ไปดูเวทนาดีกว่า <laughs> เพราะวิธีการสอนอย่างเงี้ยในประเทศไทยมีเยอะแยะเลยไม่ใช่จะมีอยู่เพราะม้างกายอย่างเดียวหรอกบางคนไปนั่งฝึกให้ตายก็ ก็ม้างไม่ออกนึกภาพยังนึกไม่ออกบางคนเนี่ยเพราะว่า อุปนิสัยไม่เหมาะกับแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ไปเลือกเอานะแต่ทีนี้อาตมาก็มองว่าถ้า คนที่อยู่ในเมืองก็ยากหน่อยยกเว้นไปอยู่ในป่าในดงเข้าวัดปฏิบัติเต็มที่ วิธีการนี้เหมาะเพราะว่าส่วนมากครูบาอาจารย์ท่านเอาสอนพระ ใหม่ๆที่ที่บวชใหม่ นะแล้วราคะยังแรงอยู่นะ นึกถึงสีกาที่ที่ไรก็ นะจิตใจปั่นป่วนอย่างเงี้ยพอฝึกม้างกายอย่างนี้เข้ามันลดอาการของราคะลงได้ มันเป็นอารักขกรรมฐานอย่างหนึ่ง นะอันนี้แก้สำหรับคนที่มีราคะจริตอย่างนี้เป็นต้นวันใครที่มีราคะจริตวิธีการนี้อาจจะเหมาะ นะก็ไปเลือกเอานะไปเลือกวิธีการเอา
ค่ะ สาธุค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะพระอาจารย์ จากคุณโซนอเมริกาค่ะ ถามว่าผู้ที่เคยภาวนามา แต่ขาดความต่อเนื่องไป ธรรมะที่ฝึกมาจะมีการเสื่อมไปไหมครับ
ยังไงก็ถอยนะยกเว้นว่าคุณไปถึงระดับหนึ่งแล้วระดับหนึ่งอาตมาคือเป็นพระโสดาบันไปแล้วนะ นะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงระดับนั้นนะยังไงมันก็เดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ นะ เดินเดินเดินไปเออเหนื่อยพอละ นะ ลงไปเล่นน้ำก่อนดีกว่ามันก็ไม่ไปไหนมาไหนก็อยู่แค่นั้นแหละนะแต่ว่ามันไม่เหมือนคนลงไปเล่นน้ำข้างทางนะอันนี้มันมันก็จะถอยเพราะอะไรเพราะอารมณ์ทั้งหลายก็ยังเหมือนเดิมยังกระทบอยู่เหมือนเดิม กุศลอกุศลทั้งหลายก็ยังเกิดขึ้นอยู่เหมือนเดิม นะจิตก็จะถอยกลับมาแต่ว่าถอยถึงถอยมาก็ไม่ช้านะเพราะอะไรเพราะว่า เราเคยยกตัวอย่างว่าเหมือนคนที่ถางป่าถางป่าหนามป่าหญ้ารกๆขึ้นภูเขา นะทางขึ้นไม่หาไม่เจอมีดไปอันนึงถางป่าขึ้นไปเรื่อยๆ นะทีนี้พอขึ้นไปถึงจุดหนึ่งมันเหนื่อยแล้วลงมาพักก่อนเงี้ยนะ วันต่อไปจะขึ้นอีกก็ง่ายแล้วเพราะอะไรเพราะมันถางไว้แล้วจิตมันคุ้นชินกับทางเดินของเขาแล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยถางเลยได้แต่นั่งมองยอดเขาแล้วก็นั่งอยากก็เมื่อไหร่กูจะถึงยอดเขาสักทีนะอีกสิบชาติก็ไม่ถึงเมื่อไหร่กูจะพ้นทุกทุกสักทีทุกข์เหลือเกินเบื่อทุกข์เหลือเกินแต่ไม่ยอมไปสักทีไม่ยอมฝึกสักทีก็ไม่ได้อะไร นะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ขอให้ได้เดินสักหน่อยก็ยังดีได้ถางสักหน่อย ถากถางกิเลสออกจากใจตัวเองสักหน่อยนึงนะลงมาพักแล้ววันต่อไปอ่ะเดินต่อก็ถางต่อมันก็จะค่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ มันถึงที่สำคัญจริงๆก็คือนักภาวนาที่ปฏิบัติภาวนาแล้วไม่ได้ผลก็คือ ทิ้งความเพียร นะ จะปฏิบัติดีไม่ดีอะไรแค่ไหนก็ช่างนะส่วนมากที่ไม่ได้เรื่องเลยเพราะว่าทิ้งความเพียรคนสภาวะดีดีพอถึงจุดหนึ่งอ่ะหลุดโลกไปไหนก็ไม่รู้นะ เพราะอะไรเพราะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยมันมักจะมีอะไรเข้ามาขวาง นะอุปสรรคทั้งหลายที่มันจะโผล่เข้ามาวิบากกรรมทั้งหลายที่จะโผล่ขึ้นมาพอเจอวิบากกรรมแทรกเข้ามาหน่อยเพ่นหนีแล้ว ทิ้งกรรมฐานไปแล้วทิ้งการเจริญภาวนาไปแล้วอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ ก็จะถอย แต่ว่าถ้าเรายังกลับไปทำต่ออีกนะมันก็จะเดินหน้าไปได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆมันเกิดการเรียนรู้ขึ้นในระหว่าง ระหว่างที่เราถางทางอยู่นั่นแหละ นะรู้แล้วว่าจะถางไงให้มันเร็วกว่าเดิมจะหลบเลี่ยงยังไงตรงไหนจุดไหนไม่จำเป็นต้องไปถางมันอะไรเงี้ยนะ ตรงไหนเป็นหนามตรงไหนมันแค่ป่าหญ้าธรรมดาไม่ต้องถางก็ได้ลุยไปได้เลยอะไรเงี้ย นะมันเหมือนกันเลยเวลาเราปฏิบัตินะเราอย่างนี้เอาบางอย่างไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกเดี๋ยวมันก็เกิดได้เดี๋ยวมันก็ดับบางอย่างต้องละมัน อกุศลทั้งหลายต้องละมันอย่างนี้เป็นต้น ต้องถางมัน นะ เพราะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ ก็ฝึกเอา อย่าทิ้งความเพียรขอแค่นั้นนะ นะอย่าดูถูกว่าตัวเองคงไม่มีบุญวาสนาได้แค่นี้แหละฉันปฏิบัติคงได้แค่นี้แหละแต่คิดอย่างนี้ก็แปลว่า ก็เป็นมี mindset ที่แย่มาก <laughs> เพราะ mindset มันไม่ดีแล้วนี่ยังไงก็ยากแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่า นะนึกถึงว่าโอ้พระเจ้าบำเพ็ญบารมีต้องเสียอสงไขยแสนมหากัปก็แปลว่าพระเจ้าเคยโง่มาก่อน นะแต่ก็อาศัยความภาคเพียรพยายามนะฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งเกิด ปัญญาขึ้นมาที่จะทำลายอาสวะกิเลสให้กับตนเองได้เหมือนเราก็เป็นอย่างนั้นนะวันนี้มันอาจจะยังไม่ฉลาดอาจจะยังปฏิบัติอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไป นะเดี๋ยววันหนึ่งจะค่อยๆเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง นะ ไม่มีคำถามเสริมแล้วนะ
อ่าหมดคำถามแล้วค่ะ
อ้าวอนุโมทนาบุญ
<chuckles> ค่ะ
หมดคำถามแล้วก็หมดเวลาแล้วนะ
ค่ะสาธุค่ะ
อ่ะอนุโมทนาบุญกับเจ้าของคำถามทุกท่านด้วยอนุโมทนาบุญกับคุณฟ้าอนุโมทนาบุญกับ โยมที่ฟังอยู่ด้วยทั้งที่ อยู่ในศาลานี้ทั้งที่ฟังอยู่ที่บ้านนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรกัน